ศกร.ตำบลหนองโดน ขอนำเสนอข้อมูลเพื่อการประเมินคัดเลือก ศกร.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2567 ศกร.ตำบลหนองโดน ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 บ้านบ่อใหญ่ ตำบลหนองโดน อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้นำชุมชนให้ใช้สถานที่ศาลา SML โดยตั้งอยู่บนพื้นที่ส่วนบุคคลของนางจันทนีวิเศษนคร ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้การบริหารงานโดย นายวัชรินทร์ เขียวอ่อน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศกร.อำเภอลำปลายมาศ ศกร.ตำบลหนองโดน มีบุคลากรดังนี้ 1. นางชลันลักษณ์ กระแสอิน ครูคศ1 2. นางสาวนันทวรรณ สาน้อยกุล ครูอาสาสมัคร 3. นางนิพาหวังนอก หัวหน้ากศน.ตำบล และ 4. นางสาวอรอุมาสายลำ ครูกศน.ตำบล ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลได้มีการพัฒนาตนเองในด้านวิชาการในการจัดทำแผนปฏิบัติการ จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS มีข้อมูลครบถ้วน 12 รายการ ข้อมูลสถานที่ตั้ง ตำแหน่ง พิกัด ศกร.ตำบล ข้อมูลบุคลากร ชื่อ เบอร์โทรติดต่อหัวหน้ากศน.ตำบล ลิงก์เว็บไซต์ และแฟนเพจ ข้อมูลสาธารณูปโภคและอินเทอร์เน็ต มีสื่ออุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล มีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานเพื่อประกอบการจัดทำแผน และนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และรายงานผลการดำเนินงานในระบบ DMIS จำนวนผู้เรียนหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น 90 คน จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายผู้เรียน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ มีการจัดทำปฏิทินพบกลุ่มทั้งภาคเรียนและนักเรียนไม่น้อยกว่า 70% เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จำนวนนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบระดับชาติ หรือ NNET คิดเป็นร้อยละ 75 จำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคคิดเป็นร้อยละ 50 จำนวนผู้สำเร็จการศึกษาตามเกณฑ์คิดเป็นร้อยละ 75 จำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาบังคับเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ 50 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีผลการดำเนินงานตามเป้าหมายทั้ง 4 กิจกรรมคิดเป็นร้อยละ 100 จำนวนผู้เข้ารับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย คิดเป็นร้อยละ 100 เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่ ระดับการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน เข้าร่วมประชุมและเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานในชุมชน งานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ด้านคุณธรรมจริยธรรม ครูสกร.ตำบล ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีมีระเบียบวินัย ดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ มีความรับผิดชอบในวิชาชีพ ด้านความคิดสร้างสรรค์ ครูมีทักษะ เทคนิค การจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุม และเข้าถึงความต้องการของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและชัดเจน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ และการใช้สื่อการเรียนการสอนที่มีความหลากหลาย ทันสมัย น่าสนใจ ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพ สกร.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สกร.ตำบลหนองโดน เป็นอาคาร SML อยู่ในสถานที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วน ปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาด ปลอดภัย มีชีวิตชีวา มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของสกร.ตำบล มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของสกร.ตำบล มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย เป็นสถานที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการได้แก่อินเทอร์เน็ต Wi-Fi สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ จุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้รับบริการ และมีการจัดทำรหัส QR Code เพื่อใช้ในการศึกษาข้อมูลต่างๆ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย ที่มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการบริการ Good Activities ศกร.ตำบลหนองโดน มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย มีการปฏิบัติงานที่ดีตามโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้น การทำมินิแซนด์วิช ซึ่งเป็นอาหารที่ทำได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว และทันต่อเวลาในชั่วโมงเร่งด่วน สามารถทำเป็นอาชีพเสริม สร้างรายได้ให้กับครอบครัว และพัฒนาต่อยอดอาชีพเดิม และยังสามารถจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้อีกด้วย ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ศกร.ตำบลหนองโดน มีภูมิปัญญาท้องถิ่น มีแหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนในการจัดกิจกรรมและนิเทศกิจกรรมในการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครสกร.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ของสกร.ตำบลได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีการทำข้อตกลงหรือ MOU ระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ศกร.ตำบลหนองโดน มีการนำเทคโนโลยีการเรียนออนไลน์ ผ่านระบบ Google Sites Google Classroom Google Form และมีการทำรหัส QR Code โดยใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ ศกร.ตำบลหนองโดน ขอจบการนำเสนอข้อมูลสกร.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ
Crazy. Are you finally over me? You can tell me the truth. Or do you still love me the way that I still love you? Girl, I know that I